คุณผู้ดูคุณผู้ฟังครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใน The New Preview ผมใบ้กับทุกท่านไปว่าโชคอยู่ใกล้แค่เอื้อมถูกต้องไหมฮะ คุณผู้ดูครับ คุณอาจจะคิดว่าวงที่เราจะนำเสนอในสัปดาห์นี้ เป็นวงที่มาพร้อมกับดวง มาพร้อมกับโชค เหมือนเกมวัดดวง แสดงความตกใจด้วยครับ เพราะพวกคุณถูกสับขาหลอกเรียบร้อย จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าโชคนั้นผมบอกอ้อมๆฮะ โชคในที่นี้ผมหมายถึงใบไม้นำโชคก็คือใบ clover นั่นเอง ซึ่งชื่อวงเนี่ยมันมีสิ่งสิ่งนี้อยู่ สัปดาห์นี้ผมจะจะขอเปลี่ยนแนวมานำเสนอวงที่เป็น Girl Band กันบ้างครับ อยู่ภายใต้ชายคา Love is Entertainment เหมือนกัน และวงนี้ผมบอกเลยครับ จากวงโคฟสู่วงจริง เป็นวงจริงๆมาแล้ว ถ้าคุณได้เคยดูผลงานของวงวงนี้ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือตาม showcase ที่ไหนสักที่ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี วันนี้พวกเธอได้อัพสถานะเป็นวง Girl Band อย่างเป็นทางการครับ The New Preview คุยก่อนไปคู่วันนี้ขอนำเสนอวงสี่สาวแห่งความโชคดี Underclover ครับ
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast The New Preview คุยก่อนไปคู่ ป้ายยาโดย นนนิเทศไอดอลส์และเพชร พี เจ เก้าสิบเจ็ด
โอเคครับ ผ่านครับ เดี๋ยวหยุดปักหมุดแล้วก็เริ่มเตรียมอัดรอบหลักแล้วครับ อ่าสักครู่นะ
โอเค
โอเค มาครับ
The New Preview คุยก่อนไปคู่ episode ยี่สิบ Underclover ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ฟังครับผม ผมนนท์ไอดอลครับ
ผมเพชร พี เจ เก้าสิบเจ็ด ครับผม นั่นแหละครับ วันนี้ยาวเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือเฉลยคำใบ้นะฮะ
ครับ อ่า
ต้องยาวเพราะว่าต้องเฉลยคำใบ้ครับ
ถูกต้องครับผม เรากลับมาแล้วฮะ รายการที่เราจะป้ายยาวงไอดอลน้องใหม่ให้ทุกท่านได้ติดตามชมติดตามฟังกัน จะเป็นรายการไปได้ รายการอะไรนะพี่เพชร
ก็รายการนี้นะครับ ก็น่าจะมีอยู่รายการเดียวอะครับ The New Preview
คุยก่อนไปคุยครับผ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้จะต้องเป็นเชียร์หน่อย
ม
เป็นเชียร์เพราะว่าเป็นวง
อ่าก็ต้องเป็นคุยก่อนไปเชียร์ครับผม
T-POP ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องพูดแบบธรรมดา คุยก่อนไปเชียร์ฮะ วันนี้เป็นสองต่อ ก็อาทิตย์ที่แล้วก็พูดถึง Love Is เป็นวงในค่ายย่อยของ
อืม
Love Is วันนี้ก็จะมาในค่ายย่อยของ Love Is อีกค่ายหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นค่ายใหม่ไหม
ถูกต้องครับ ค่ายใหม่มาก
เพิ่งมีล็อกเก็ตไป
ใหม่แบบใหม่สุดด้ามเลยพี่
เพิ่งมีล็อกเก็ตไปแล้วก็มีเมม
เพราะตอนเนี้ยเท่าที่ผมเช็กมาตอนเนี้ยมีศิลปิน สอง เบอร์ คือ Soloist หนึ่ง กับ Girl Group หนึ่ง วงนี้คือ Girl Band ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราลุยกันเลยดีกว่า The New Preview วันนี้ขอนำเสนอวง
ลุยเลย
Underclover ครับ Underclover ครับ เป็นวง Girl Band
ครับ Girls Band นะครับ
ฟังนะตั้งใจฟังนะ Girl Band ผมกำลังหมายถึงวงดนตรีหญิงล้วน
ที่เป็นหญิงล้วน ครับผม
ในประวัติศาสตร์วงการเพลงบ้านเราเนี่ย เท่าที่ผมนับ ๆ มา เคยมีอยู่
มีบ้างมีแม่อ่ะผมผมนับก่อน
ผมจำไม่ได้ว่ามีเยอะไหม ถ้าแบบ อือ
ลาบิส
อา Labiz
เมลมาโล
Alice Melmalo
เอลิส
Alice ด้วย
เอลิส A
ถ้าเก่าถ้า
L I C นะ A
เออซี
L I C นะ
แซดนะ
ไม่ใช่ A L I C T นะครับ ถ้าเป็น
อืม
อลิสแบบนั้นจะเป็นวงไอดอลนะครับ
อา Idol ที่ยุบไปแล้วน่าเสียดาย
ครับ แล้วก็มี Dead Cat ด้วยไหม นับ Dead Cat ไหม
Dead Cat
เป็นกึ่งกึ่งไอดอล
นับครับ
girl band คือเป็นรวมกันสองอย่างเลย
เป็น Idol Girl Band
เป็นรวมทั้งไอดอลเป็นทั้ง
อืม
girl band เลย
ถูกต้อง อันเนี้ยนับด้วย ถ้าเก่ากว่านี้
แล้วก็มี Tiny Time มี Tiny Time อีก มี Tiny Time ด้วยเหรอมั้ง
เออ Tiny Time อา Tiny Time นับด้วย
Tiny Time ที่แต่ว่าจะเป็น cover น่าจะไม่แน่ใจเป็น cover หรืออะไร แต่หลักๆที่นึกออกเรามีชื่อประมาณเนี้ยฮะ
อา จริง ๆ มีเก่ากว่านี้ด้วยนะ
ครับ
ถ้าเก่ากว่านี้ก็จะมี เตปาป้า
โอ้ ใช่
บู บูโดกัน
เออ
Pink Pink ผู้หลิงยื Pink ผู้หญิงลืมยากอะ
ครับ โอ้โห คือเป็นตัวตึง
อา อะ
ยุคก่อนบูโดกันนี่คือตัวตึง
ใช่
แล้วก็เตปาป้านี่ก็มาสไตล์
ลูกทุ่ง Rhythm
ลูกทุ่ง rhythm นี่คือ legendary
เตปาป้านี่ต้องลูกทุ่ง Rhythm ถ้า อย่างบูโดกันนี่ขอให้เหมือนเดิม
legendary song
อย่างเงี้ย
ขอให้เหมือนเดิมเนี่ย อ่านี้ครับ ก็เป็นประมาณนี้
อืม
แต่ girl band นี้ครับ ก็มีสมาชิก สี่ คนสังกัด BiTEs Label ครับ
BiTEs Label อยู่ในเครือของ
ในเครือ Love Is
LOVEiS สังกัดเดียวกับ Rockets นะครับผม
ครับผม
ที่เราเคยพูดถึงไป
คอนเซปต์เนี่ยเรา คอนเซปต์เรายังไม่ทราบชัดเจนนะ แต่ว่า
ครับ
เราเอามานำเสนอเลยดีกว่า แต่แต่
ครับคือ อืม
แต่ใดๆก็ตามสิ่งที่บอกก่อน อย่างที่บอกไปครับ ก่อนหน้านี้ Underclover เป็นวง cover ครับ
ใช่ เน้น cover เป็นหลักครับ จริง ๆ วงเนี้ยตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ก็คือปี สองห้าหกหก
แล้วก็ได้เซ็นสัญญา
ตรงเนี้ยเน้นโคฟมาก่อน ก่อนที่จะได้
และก่อนที่จะได้เซ็นสัญญา
uplift ตัวเอง เซ็นสัญญาเป็นศิลปินภายใต้ BiTEs Label ซึ่งเท่ากับว่าวงนี้จะมี สอง หน้าใหม่ และ สอง หน้าเก่าที่เราต้องใช้แฮชแท็กคุณกลับมาแล้ว แล้วแล้วแล้ว
นะครับผม ครับ
ภายใต้ชายคา แถมความเจ๋งคือภายใต้ชายคา LOVEiS ด้วยนะครับ <chuckles>
ครับเดี๋ยวเราไล่
เพราะฉะนั้นเรา
เอา
<coughs>
เอาหน้าใหม่ก่อนไหมหน้าใหม่ก่อน
อาผมว่าเราไล่ตาม position ดีกว่า
ไล่ตาม position นะเพราะ
ผมเริ่มจาก position ที่สำคัญที่สุดก่อนครับ กระดูกสันหลังของวงดนตรีครับ มือกลองครับ
มือกลอง
ผมพูดได้เพราะผมก็ตีกลองเหมือนกัน
คนนี้ ครับและคนนี้คือระดับตัวตึงครับผม
ถูกต้องครับ
ตัวกันตัวตึงเลย
เธอคือ
ตัวกัน
ใช่ครับ จะเป็นใคร อา คนแรก กระดูกสันหลังของวงดนตรีครับ มือกลอง พี่เดียร์ ณภัทร เลิศวิรามครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกิด เอ่อ เป็นอดีต LABIS และ Tiny Time ด้วย อ่า และความน่าสนใจนะครับ หากคุณ ซึ่งผมและเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้อ่านจากสารานุกรม T-POP Wiki ซึ่งเป็นคลังข้อมูลของผมนั้น ไม่ได้มีบอก เพราะเธอคือผู้ชนะ Pink Talent by Sunsilk ของ Workpoint ครับ อ่า สำหรับคุณผู้ดูคุณผู้ฟังที่ยังสงสัยว่า Pink Talent by Sunsilk คืออะไรฟะ
เป็น
อ่า มันเป็นการแข่งขันค้นหานักแสดงหน้าใหม่ และ Talent หน้าใหม่ของ Workpoint ซึ่งจับมือกับแชมพูและครีมนวดผม
ครับ ซันซิลครับผม
Sunsilk อยู่ในเครือ Unilever
ครับ
นะครับผม
และผู้ชนะก็คือคนนี้แหละครับเดีย
เขาเลยเหรอครับ พี่เดีย
ครับ และก็เคยมีผลและก็มีผลงานไปแล้วด้วยนะครับกับ โอ เอ็มจี Vampire Vampire ไวแดงทางช่อง Workpoint นะครับผม
ใช่ซีรีส์ ไวน์แดง เหมือน เหมือน สล็อต สองทุ่ม เสาร์อาทิตย์เปล่า ถ้าจำไม่ผิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่
อืม ผมไม่แน่ใจเรื่อง
อ้าว
สล็อต ขออภัยด้วยอ่าถ้ามี
น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ครับน่าจะดึกกว่านั้นน่าจะดึกกว่าวันอาทิตย์ดึกกว่านั้น
ครับ อา
เพราะว่าเพิ่งจบไปเพิ่งจบไปแล้วก็
โอเค
ก็อย่าแล้วจริงๆอ่ะลาบิสเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเพราะว่ามีอีกหนึ่งคนที่มาจากลาบิสด้วยนะฮะ
อา ถูกต้องครับผม
ซึ่งก็คือคนต่อไปนี้แหละครับ
มือกีตาร์และคอรัสครับผม พี่ฟ้า พิมพิสุทธิ์ สุขสุวรรณครับ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เธอคนนี้คืออดีตมือกีตาร์เบอร์
ตัวกลั่นไม่แพ้
มือกีตาร์หมายเลข สอง ของ The Ambulance ครับผม
โอ้โหตัวกลั่นเลยอะตัวกลั่นเหมือนกัน
ใครจำ ใครจำ The Ambulance ได้นะครับ หากใครคุณ หากคุณจำปันปันยียีได้ คุณจำฟ้าได้
โอ้ ตัวกลั่นเลย
ตัวกลั่นของแท้ อ่า The Ambulance นั้นเคยเข้าร่วมแข่งขันใน ที เอส ที Music Contest และเป็นหนึ่งใน แปด วงสุดท้ายของ Hot Wave Music Awards สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะฮะซึ่งแชมป์ปีนั้น
ครับ
มีเทน
อ่า
แล้ว อ่า ถ้าใครได้ติดตาม Hot Wave สองพันสิบเจ็ด นะฮะ Final Round ชิงที่ Thunderdome เมืองทองธานีฮะ
ครับผม และเป็น
มีตัวไลฟ์อยู่ย้อนหลังดูได้ใน จี เอ็ม เอฟ Thailand นะจ๊ะ
ครับ
รวมถึงเป็นหนึ่งใน
และ
สิบเอ็ด โชว์ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศของ Thailand's Got Talent สองพันสิบหก นะฮะ
ซีซั่นหก
ซีซั่น หก นั่นแหละ ที่ยังฉายช่องสามสสิบสาม
ช่องสาม ครับนะแล้วก็
รวมถึงแน่นอนเป็นหนึ่งในอดีตมือกีตาร์ของ Lavis กับ Tiny Time ด้วยและเธอคือหนึ่งในคนที่ร่วมเขียนดีใจที่เธออยู่ตรงนี้ของสยามดรีมฮะ
ครับ ครับผม
ร่วมกับพี่เอบบี้อนันดาของเราคนดีคนเดิม
ครับ ครับแล้วก็ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนลาบิสนี่ก็มีความน่าสนใจที่ว่าไปออกชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวประมาณเทปเดือนธันวาคมครับประมาณต้นเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับซึ่งเทปนั้น
ซึ่งมันคาบ
ละคร
คือ
ละครที่อยู่ใน
สามช่าการละครในวันในเทปนั้น
อาอย่าใช้คำว่าละครสามช่าดีกว่าให้ตรงกับของเขาไปละครสามช่าชื่อเรื่องว่าฟังดีๆนะครับตามทางฝัน
โอเค อืม ครับ
โล ดี เอ็กซ์ Next Idol ครับมันคือช่วงเวลาที่
เป็นการ Parod เรียกว่าละครสามช่าใน
เป็นการบิด
ในครั้งนั้น
บิด บิดและ parody เลยบิดและ parody บิดเพราะบิดเพราะ
อืม
โล ดี เอ็กซ์ เป็นรายการประกวดวงไอดอลแต่เนื้อหาในเรื่องราวจะเกี่ยวกับเน็ตการเป็นเน็ตไอดอลคือบิด
ฝ่ายหญิง ก็คือ Influ
อินมันไม่เชิงมันเป็นการเต้นน่ะ
Influ ในปัจจุบัน อาอืม
นั่นแหละแต่มันไม่ได้ก็ประมาณนั้นน่ะก็คือเป็นเทปประมาณนั้นลองไปดูกันได้นะครับผมเพราะเนื้อหาไม่ต่างกันแล้วเงินรางวัลในเทปนะครับเงินรางวัลที่เป็นเฟกเช็คนะครับผมยี่สิบสามล้านบาทนะครับผม
นั่นแหละ อืม <chuckles>
เอ้าเลขมุกบริษัทเลขบริษัทนะ
อา ก็เลขช่องของเขาเปล่า
ครับ เฮ้ย
ซึ่ง อ่า ผมแจ้งนิดหนึ่งนะครับ
เออ
สำหรับละครสามช่าในเรื่องไอ้ที่ผมบอก ที่พี่เพชรบอกเมื่อกี้นะครับ สำหรับแฟน ๆ ที่สาย Idol ตึง ๆ นะครับ กรุณาถอดสมองดู นะ
ครับผมคือเหมือนถอดสมองที่ชิ
กรุณาถอดสมองดูแบบเอ่อ
ชิโกโดโกโนตะ
โดโกตัน
ชิ ครับที่ที่
ใน เพื่อนฉันพันกวาง
ครับนั่นแหละนะก็ไปถอดสมองดูได้เพราะว่าโหจีนจริงๆเลยนะอะไรที่เกิดมาเป็นลูกแม่อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> นั่นแหละลองไปดูกันเพราะว่าอาจจะเป็นแนวตลกเน้นตลกปกฮานิดนึงแต่เอาจริงๆนะครับยี่สิบสามล้านถ้าถ้าแจกงบนี้จริงครับสปอนเซอร์ตุยครับ
ครับ
<laughs> เอาผมว่า
Title สปอนเซอร์นี่
ไททันสปอนเซอร์คงต้องเป็นธนาคารแล้วครับผม
อ่าวง วง วงไอ้ ถ้าเป็นวงได้เงินก้อนนี้คงดีใจ
วง วง โย
แต่ถ้าเรื่องสปอนเซอร์อาจจะกรีดร้อง นะ
ครับผมแต่แต่ถ้าเป็นพี่อ่ะสักล้านสองล้านก็พอแปะหนึ่งแสน
โอ้โฮ ล้านหนึ่งอะ สำหรับแข่ง Tournament Competition ไม่ว่าจะประเภทไหน หนึ่งล้าน นี่ถือว่าสุด ๆ แล้วนะ
แต่ถ้าพูดกันตรงๆอ่ะหนึ่งล้านมันอุ้มมันแบบต่อถ้าเป็นวงเล็กมันคือต่อชีวิตนะแต่ถ้าเป็นวงใหญ่คือต่อยอดนี่คือ
ใช่ ต่อยอดทอดกฐินได้
ครับเนี่ยแหละแต่ว่าใดๆก็ตามนะครับผมก็ยังสงสัยไอ้เราวันอัดอะเราอัดสิบหก สิบหกกันยามันจะครบสี่ปีวันที่สิบเจ็ดกันยาครับผมซึ่งไอ้ไอ้เราก็สงสัย
อืม
โพสต์วันนั้นหมายถึงอะไรคงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเคงั้นคงไม่มีอะไรหรอกงั้นเราไปคนที่สามดีกว่า
อืมไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก
ไปไปคนที่สามเลย
อะมาถึงมือเบสและคอรัสคนที่ สาม กันบ้างครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของ ของวงดนตรีเหมือนกันนะ เพราะว่ากลองก็สำ อา จริง ๆ ทุกเครื่องดนตรีสำคัญหมดครับ
สำคัญหมด
กลองก็สำคัญ มือเบสก็ต้องพามือกลองไปอีก
ครับ
ผมกำลังหมายถึงมือเบสครับ ปาร์ตี้ ณัฐริยาวานิชครับ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อมูลมีแค่นี้ครับ <chuckles>
ครับผมแค่นี้เพราะว่าหน้าใหม่
เฉกเช่นเดียวกับ
ครับ
Main Vocal ครับ นักร้องนำ เบส ทิชาการ รุ่งพิริยกุลชัย
เฮ้ยเดี๋ยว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 นนนนนนคนนี้เขาชื่อว่าเบน อีกแล้วนะเนี่ยอีกแล้วนะโป๊ะบ่อยเหลือเกินเนี่ย เฮ้ย อ่าเบนแล้วก็ Underclover ครับ พี่ขอโทษครับผม พี เจ ไนน์ตี้เซเว่น ขอโทษแทนนนท์นะครับและขอโทษ แทบฝ่าเท้าเลยนะครับผมเข้าใจว่านนท์ยุ่งครับแล้วนนท์มันจะเบลอมากๆครับช่วงนี้ช่วงที่อัดเนี่ยนนท์เบลอมากๆผมสงสัยจริงๆว่า นนท์เบลอเพราะอะไรน่าจะด้วยงานแหละ กราบขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ฉันเลือกคนมาเป็นคู่หูถูกคนจริงปะเนี่ย
ไม่มีข้อมูล
ปี
ไม่มี เราไม่ทราบวันเดือนแต่เราทราบปีเกิดครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
แต่ใดๆก็ตามถ้าวงลง birthday เมื่อไหร่รู้กัน
ถือว่า
รู้กัน
We all know ถือว่าเรารู้กันนะจ๊ะแล้วผมแจ้งนิดหน่อย
ครับ แต่ใดๆก็ตามเราขอแจ้งข่าวดีดีเลย
เรา เรามีความยินดีที่จะประกาศให้ทราบว่า Extended Play แรกของ Underclover มาแล้วนะครับผม
แต่ชื่ออะไร ถ้างั้นอันเนี้ยเราจะค่อยๆตัดไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอมันมาเราก็จะไปใส่ตรงนี้ครับ นี่แหละครับผม นี่คือ
ติดตามฟังกันได้นะจ๊ะ
ครับผม
ทุกช่องทางสตรีมมิงที่ทุกท่านติดตาม
ครับผม
อะ Spotify Apple Music เอ่อ Amazon Music YouTube Music
ครับ ครับอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวรอดูก็คงจะมี เอ็ม วี มาด้วยแหละว่าว่าจะมี เอ็ม
อาเดี๋ยวมีเอ็ม
วีด้วยเดี๋ยวรอ
วี ตามมาทีหลัง
เดี๋ยวรอติดตามครับผม จริงๆลาบิสเพลงยังอยู่ในสตรีมมิ่งนะลองไปฟังกันได้
อา ยังอยู่ ยังอยู่ ยังมีอยู่
ยังอยู่รอ
อะ
ใครคิดถึงลาบิสไปฟังฟังลาบิสก่อน
อะ ถ้าถ้าอย่างหลังๆถ้าอย่าง อย่าง Rabbit นี่ผมผมจะติดใจอยู่เพลงหนึ่ง
จะมี
Spicy ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ ฉายาของนนท์ตั้งให้ว่าเป็นต้มยำน้ำข้น ซึ่ง
ครับ
มันมันคือมีความแซ่บแล้วมันดุเพลงก็ไม่ได้ดุแบบร็อกแบบวากหนักนะแต่จะดุแบบหวานๆแบบมีความเผ็ดหวาน
อืม
เผ็ด
เรียกว่าเป็นร็อก ผมเรียกว่าร็อกแบบนี้ ร็อกที่ว่าไม่ได้ว้ากเดือดจัดขนาดนั้น ผมเรียกว่าเป็นร็อกตลาด
ครับ ครับร็อกตลาดร็อกแบบที่ยังพอจะฟังง่ายๆอยู่นี่คือ
อืม
เพลงของลาบิสเดี๋ยวรอฟังแล้วตอนเนี้ยตอนออกไปฟังกันดูว่า สไตล์ใหม่ของ Underclover กับการที่จะมีเขาเรียกว่าเป็น Original Song ของตัวเอง
อืมจะเป็นยังไง
จะมีกี่เพลงและจะเป็นยังไง เพราะว่าเป็น อีพี
ครับ
บอกว่ามาเป็น อี พี
อืม
ก็หมดเรียบร้อยครับ ก็ฝากติดตามช่องทางของ Underclover ลองหาคำว่า Underclover ที่
เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีอา อา เราติดตาม
ที่สะกดอย่างนี้นะครับ
ง่าย ๆ ครับ ทุกช่องทาง Social Media เซิร์ชง่าย
หาคำนี้เลย
ๆ ครับ Underclover U N D E R C L O V E R
นะครับผม
Underclover นะครับผมติดตามได้
รอติดตามกัน
รวมถึงติดตามพวกเราใน
ขอบคุณ
LodiCap Pod ด้วยนะครับผม เราไม่พูดอะไรเยอะครับผม เราทิ้งไว้ให้แล้วใน Description นะครับผมรวมถึงโดเนตหาพวกเรา
ครับผม
สอง คนได้ TipMe เราทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้แล้วเหมือนกัน ติดตามกันได้กับ LodiCap Podcast เรานะครับ
ครับ
และเราจะย้ำกันอีกรอบว่า LodiCap Podcast เราทำขึ้นมา เพราะว่าเรา
เชื่อเสมอ
อยากเห็น เรามีความเชื่อ และเราตั้งใจทำสิ่งนี้ เพราะว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่
ก็ไอดอลไทยเหมือนกันครับผมซึ่งเราบอกว่า
ขอบคุณสำหรับการ ครับ
หลังจากนี้ก็ยังต้องเป็นรายสะดวกเหมือนเดิมนะครับ
จะกลับมาเป็นอะไร ส คือยังเป็นอะไรศุกร์เหมือนเดิม แต่หลัง ๆ มาเราขยันครับ เราทำ ห้าศุกร์เลยนะครับ <chuckles>
ปั่น ปั่นถึงด้วยปั่นแล้วทำถึงปั่นแล้วทำถึงไว้ไว้ว่าตอนของโปรเซสซ่าคอนก็น้องๆ
ใช่
member เขามาดูกันด้วย
มาดูกันอยู่นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะฮะ
ติดตามชมติดตามฟังกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส ขอบคุณสำหรับการติดตามชมติดตามฟัง
วงต่อไปจะเป็นวงไหนติดตามกันครับ
เดี๋ยวรอติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่วงหน้าเวลาเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ